hello everyone I am very excited my name is Sushaya, but you can call me ีเติมเต็มในวั o to ิดชื่อทิพ a g พากอนวิทยาการส o o เออ m i g r a a t e ดโฟร e เซส h ั่นท l เกิดเรื่องอะไรหรอ what happened เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณ what happened to you เป็นอะไรไป what's wrong คุณเป็นอะไรไป what's wrong with you ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างไหม What can for ให้ฉันช่วยคุณละกัน Let help you. ไม่ต้องกังวลใจไป <'t> worry. อย่าตื่นตกใจบายซียูซีบายฮัลโหลคุณได้รับบาดเจ็บไหม Did you get hurt? คุณได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม Did you get hurt คุณบาดเจ็บนะ you are injured คุณบาดเจ็บมากนะ you are badly injured ไปหาหมอดีกว่านะ you can go to see a doctor คุณต้องการให้ฉันเรียกตำรวจไหม you want me to call the police คุณไม่เป็นไรใช่ไหม you okay right ฉันไม่เป็นไร i'm okay bye see you see you bye